เนี่ยต้นเนี่ยดูดิเมื่อกี้จับเข้าไปอะเป็นหนามหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
กุยบุรีบ้านฉันคงรู้จักกัน
ต้นล่างมันสวยนะ
ดีใช่ไหม
เฮ้ย เรารอดตายแล้ว
อยู่ไม่ไกลไม่ไกล
แต่ว่าเดี๋ยวครับ
อุ้ยอะไรวะ
ไปเที่ยวกันมา
เราเจอแหล่งน้ำแล้วนะครับที่
ไหนดูดิ
แดงแดงสวย
รอดตายแล้ว
ถ้าลื่นถลายรถไอ้ต้นนี้
จริง จะพาไป
หนาม
เฮ้ย
ชมทะเล
อันนี้ต้น
นั่งเรือตังเกและดู
มะเกลือ
อ๋อมีน้ำขังด้วย
ปลาดูลิง
นี่
นี่ถ้าแบบ
จากนั้นฉันจะพาเที่ยวต่อหากยังไม่
ไม่มีน้ำมากินพวกที่ติดป่าติดเขาก็ต้องเอาน้ำตามแหล่งน้ำพวกนี้นะ
เขาจะขึ้นมาติด
พอจะพาไปดูกระทิง
พวกที่ว่าแบบสมัยก่อนนี่ว่าลงปลาหลายสิบเป็นสิบวัน
หรือว่าใครเอามาเทไว้วะ นะ
โอ้ต้นข้างล่างหนูสวยนะ
ไหน
นู่นแหละ
อ๋อ
ละต้นพันธุ์ปุ๊บดูดิสวยมาก เป็นรากใสต้นใสรู้แล้ว อ๋อล่วง
อันนี้ก็มาฆ่า
เหรอสวยมากเลย ตามโพงดูด้วยมีสมบัติใครเอาสมบัติ
ไม่เอา
นาซีมาไว้ในข้างในดู
มันเป็นโพรงอ่ะ
<laughs> เอามือล้วงเอามือล้วง
โอ้ มันเป็นอะไรอ๋อมันต้นมันตายไงมันมีต้นตายให้ดูเดี๋ยวดูว่าต้นอะไรพันธุ์อ๋อ
มีไหม เหรอ
ต้นใส่พัน
ดูเรื่อง ไปต่อ
ล้อมต้นใส่ไว้ โอ้ยนี่ดอกที่บานแล้วอะจะหุบแล้วอะ รู้ไหม
ไม่รู้เหมือน โหตรงนี้มันชันว่ะ
มาครับ
จับไม้ด้วยดีไม้มันเริ่มสดละ เอามาหน้าแรงนี่หัก อาก้าลองเอาหินปล่อยลงไปสักลูกดูจะดูว่ามันเป็นยังไงมีไหม
ก้อนเล็กก้อนใหญ่อะ
ก้อนกลมๆหน่อย ต้นนี้สวยมากเลยดอกไม้ป่าเนี่ยไม่รู้ต้นอะไรเนี่ยนะข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปถาม
กลมๆเหมือนนักไอ้บนมุกนกคุ้มนกอะไรอะ
อาจารย์ยู เหรอ
เต็มเลยตรงนี้เป็นดงเลยนะดูดิ เนี่ย ไม่รู้ต้นอะไร
มันเป็นลายของมันนะ
FC
FD
FC ก็
โอ้
FC ก็รู้ก็บอกกันด้วยนะเนี่ย
ดอกกระเจียวอะดิ
นี่ไม่ใช่นี่อันนี้ไม่ใช่เลยมันนกคุ้มหรือเปล่าวะ เฮ้ย
ว่าไง
ตอนนี้ทางก็เริ่มทุลักทุเลขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เห็นแล้วเห็นพระบ้านมันแล้ว
ฮะ
เห็นพระบ้านมันแล้ว
โอ้เริ่มเห็นข้างล่าง
โอ้เราเห็นเขาสามยอด
นี่จะถึงข้างบนแล้วดิ
ใกล้แล้ว
อึ๊บ โอ้ เอ้ยลื่น คือก็ ดูดิ สวยมาก ต้นไม้ โอ้หินสักลูกด้วยให้มันไหลลงไปอะ หาไม่เจอลูกนี้นะ
ลงมา
โอ้แผ่นก็ไปนู้นเลย นี่ FC เป็นไงเห็นบ้านคนละเขาสามยอดอยู่นู่นนะเขาแดงนู่นนะเป็นดังจมูกคนเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอเล็กรูปป่ะถ่ายรูป เนี่ยตอนนี้เราไปถึงตรงแบบ ไอ้ต้นไอ้เนี่ย ว้าวล่วง
เฮ้ย
เรีย มันเหมือนต้นไอ้นี่เหมือนหนังนกคุ้มอ่ะคล้ายๆไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เออ
เนี่ย ดอกเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเพิ่ง FC ไหมครับคล้ายๆต้นนกคุ้มไม่แน่ใจแล้วด้านต้นละดงอะไรนะ
น่าจะต้นเดียวกันว่ารู้ไหม
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
คนละลายนะไม่มีลายนะ
นี่ไม่ใช่ อันนี้คล้ายๆต้นไอ้นั่นเลย เนี่ยดูใบสวยมาก โอ้เนี่ยเห็นไหม เอากลับไปเลี้ยงก็คงไม่รอดหรอกนะไม้ชื้นไม้ป่า
ดูนู่นดิ
อ่ะ
นี่นะโอ้ยวิว
โอ้ยเดี๋ยวหันไปดูแผนกล้องตรงนี้ นี่เราเห็นวิวแล้ว นะครับเห็นวิวแล้วนี่ เสียงนกร้องเต็มหมดเลยมันร้องมันตกใจเราหรือเปล่า
เออมันร้องธรรมดาปกติ
นะ
ยืนรอความหวัง
ตอนนี้ ก็ได้บรรยากาศที่สุดสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยเป็นป่าที่เป็นเทือกเขานะครับเป็นป่าที่ว่า ไม่มีความอันตรายมากนะครับเพราะอยู่ใกล้เขต บ้านคนหน่อย
ใช่มันเป็นเหมือนเทือกเขาที่เทือกเขาน้อยที่กระจายมาจากตะนาวศรี
ทางสี่ไม่ใช่ป่าลึกนะฮะ
นะครับ
ก็มีความปลอดภัยอยู่ นะครับ
นะครับตรงนั้นที่เราจะขึ้นกัน เนี่ย
ลูกหลัง
เออใช่
วันหลังแล้วกันลูกนั้นอะ
แต่สู้อันนี้ไม่ได้หรอก
เหรอ
เออ
อาจจะมีลูกนะตรงข้ามผมนะลูกเนี้ยเป็นเดียวๆเลยอะ ข้างบนไม่มีสิ่งก่อสร้างนะ
มีตะเกียบ
ห มายถึงว่าพวกกระท่อมกระต๊อบไว้พัก
ไม่มีครับ ไม่มีเพราะว่า ไม่มีวิชาขุดหินมันเป็นหินนะ ยังไง
โอ้ตรงนั้นเหมาะนู่นไหนก็ได้
อ๋อ
เป็นที่นอนพักได้เลยอะ
เฮ้ยเขาทำไว้ซ้อนนะดิ
เข้าไป
ไอ้สิครับเนี่ยถ้าฝนตกอะไรเราก็เข้ามานอนในนี้นะครับ
มา พักพิงได้นิดนึงพอช่วยได้ครึ่งนิดหน่อยละ ไปหลบฝน
นะครับโอ้สามารถหลบฝนได้นะครับ
หลบฝนตรงนี้นะ เนี่ยรู้สึกว่า ดินพวกนี้มันคุยๆมันโดนรอยขยุกเหมือนพวกไก่หรือนกวะ
ไก่ครับ
นะเต็มไปหมดเลยนะรอยคุยๆ
ไก่ ปลา
ตาม
นะครับเชิงดีตีหนักรักเดิมพันไก่ปลาครับ
คนต่างๆอ่าฮะ
เออเอาไปตีได้ ไอ้พวกไก่อูแน่ๆมาเถอะ
เราคุยอ่ะหนามเกลียวเข้าไป
อ๋อไปทางนู้นเลย
อ่ะรอช่องนี้เองแล้วกัน อุ้ย อุ้ยติด ตรงนี้จะเป็นหนามนิดนึงโอ้ย
โอ้
โอ้ยหลายอย่างหนามรอบๆเรือรอบกัน
โอ้ย
อุ้ย ไอ้ไผ่มันก็เริ่มเปาะนะแต่มันก็เริ่มขึ้นมาใหม่นะเห็นไหมเนี่ย
เออ ลองนะ
มันตายหน้าแล้งป่ะ
ใช่นี่มันตายนานแล้ว
อ๋อเนี่ยนะแล้วก็แต่ว่าการกำเนิดใหม่ก็มา
อันนี้คือเกิดจากดอกมันดอกที่มันแห้งแล้วทำให้ต้นแม่มันตายใช่
การก็ อ๋อหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ เก่าไปใหม่มา
ใช่
เดี๋ยวต้องระวังนะ FC นะครับเพราะว่าการเดินป่า
อันนี้ไม่ได้เกิดจากนอนะครับ
นะ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเวลาเราเข้าป่าช่วงมันผ่านหน้าแล้งมาแล้วหน้าแล้งก็คือไม้กิ่งแห้งกิ่งอะไรเนี่ยมันเยอะ บางทีเราจับเราเผลอจับแล้วมันหักกรวบเพราะไอ้เข่าลูกนี้ค่อนข้างที่ชันนิดนึง ไม่ชันนิดนึงแล้วก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแหละ อุ้ยเจอยอดแล้ว นู่น มีโพรงอะไรไม่รู้ มันมีโพรงเลยเลย นู่นนะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะถึง ยอดเขานะครับแต่ยอดเขาเนี่ยน่าจะเป็นพวก ป่าไผ่ นะฮะแต่ป่าไผ่ที่แห้งหมดแล้วแต่ก็ขึ้นใหม่นะฮะเนี่ยน่าจะจุดสูงสุดแล้ว เจอจอมปลวกอ่ะ โอ้หินซ้อนกันเต็มเลย อุ้ย
อะไร
อุ้ย เถาวัลย์ติด เฮ้ยเถาวัลย์ โอ้ติดเข้าไปได้เข้าไปได้โอ้เหนียวด้วย อึ๊บ อึ๊บ อุ้ยลำบากนิดนึงตัวนี้อ่ะ นี่เห็นยอดวิวแล้วไป ไปถึงยอดเลยถ่ายทีเดียวเลย
เฮ้ย
โอ้เถาวัลย์ โอ้ย นั่นคือ
นี่ อ่ะเนี่ยประจวบ
เดี๋ยวอ๋อในเมืองอ๋อในตัวเมืองนี่ต้องตรงนั้นอะไรนะ
เราจะเห็น ใช่เขาชอบเดี๋ยวไปดูดิ
เดี๋ยวซูมไป ซูมได้แค่ไหนไม่รู้กี่มากน้อย นู่น ก็จะเห็นบ้านคนไกลๆนั่นนะฮะตรงนู้นน่ะ
โอ้ยตรงนี้โล่ง
ตรงนู้นเห็นกวางไหม
นี่ตรงนี้โล่งป่ะ
ตรงนี้ด้านนี้เห็นชัดหน่อย
มันจะออกจากป่าหน่อย
นะตรงนั้นก็เป็นตรงนั้นเป็นหมู่บ้านอะไรตรงนู้นนะไกลๆนู้นนะ
ไอ้บ้านบึง แล้ว เดี๋ยวกำลังมองดูว่ามันคืออะไรนั่นทะเลนะ
เดี๋ยวหาทะเลก่อน ตรงนี้เป็นทะเล
ไอ้นู่นเขาช่างกระตกเอาไว้หาที่เขาอยู่ข้างบนนะ
ทะเลอยู่มุมนี้เนี่ยเห็นทะเลแล้ว นะครับนั่นเขาอะไรนะโหเห็นหมดเลยเว้ยสวยงามมาก นะครับ
ไอ้นู้นเขานิคมนะครับ ทุ่งมะเม่าเขานิคมนะครับช่องนั้นก็วัดทุ่งมะเม่านะหลังคาเหลือง
โอ้เนี่ยตรงนั้นเห็น
พระฉันข้าวแล้วมั้งนะตอนนี้
หลังเขาคือทะเลแล้ว FC ไม่รู้เห็นหรือเปล่านู่นนะเห็นไหมเป็นทะเลเส้นตรงนู่นแหละฮะ
ใช่ครับ เราตรงนี้เราจะเห็นนะครับมันจะมีเรือยาวๆรถไฟนะครับวิ่งในทะเล
FC ครับ ผมก็พา FC มาชมจุดสวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับตอนนี้จุดนี้เห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองประจวบหมดเลยนะครับทางด้านนู้นเห็นทะเลนะครับทางนี้เป็นทะเลทางนู้นก็เป็น ภูเขาตะนาวศรีทางนู้นนะครับ นู่นเห็นไหม
สวัสดีครับ FC ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแล้วครับเราก็ ชมวิวทิวทัศน์นะครับทางนู้นก็ทะเลครับ ทางนู้นทะเลประจวบทางนี้ทะเลกุยนะครับสามยอด เนี่ยก็จะลงแล้วครับเพราะว่าฝนทำท่าจะตกมันอันตรายนะครับ FC ครับ แล้วที่สำคัญก็หิวข้าวนะครับ
ใช่หิวข้าวจริงๆสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณอาก้านะครับที่พาผมมาชมสถานที่ลับๆสวยงามอีกที่หนึ่งของเมืองประจวบนะฮะ สวยงามมากเลยครับแต่ทางขึ้นน่ะต้องใจต้องรักจริงชอบจริงนะครับไม่งั้นก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ฝนจะตกแล้วแล้วเราก็เริ่มหิวแล้วด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ได้เวลาผมขอตัวกลับไปรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวเราลงยังไงตรงไหน
ลงทางนี้เลยครับใกล้ดิ
เราว่าลงมาวิธีง่ายๆนะ
ทำไงครับ
กิ้งลงไปเลย
เฮ้ย บันไลไส้
สวัสดีครับ FC ตอนนี้เราก็มาเจอ รังผึ้งหลวงครับขนาดใหญ่เลย เข้าไปใกล้ไม่ได้ตอนนี้ผมอยู่ไกลมาก จะซูมให้ FC ดูนะครับดูข้างหน้าผมตอนนี้ฝนตก นะครับดู อยู่ใต้ต้นอะไรไม่รู้ครับ